สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต <coughs> สถานการณ์รักของคุณใน หนึ่งถึงสิบหก ธันวา สวัสดี สวัสดี สวัสดีวันที่หนึ่ง สวัสดีวันหวยออก ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยๆกันเลยนะจ๊ะ ขอให้รวยรวยรวยเลยนะ โอเคไหมอ่ะเรามาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณมากันที่ราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์หนึ่งถึงสิบหก ธันวานี้ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไร โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรดู ดูไปเถอะ ดูไปเถอะ นะจ๊ะ โอเคไหม <coughs> ดูแล้วอย่าอินมากจะด่าอาจารย์เยอะด้วย เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ ดูดวงนี้ ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ โอเคไหม สิงห์จ๋า เจ็ดไม้เท้า <laughs> ไพ่ใบแรกเป็นเจ็ดไม้เท้า ช่วงนี้มีปัญหาเยอะเหรอจ๊ะ มีแต่อะไรที่จะต้องต่อสู้กำลังรักษาอะไรอยู่จ๊ะ Justice กำลังต่อสู้เพื่อรักษาอะไรไว้ <coughs> รักษาคนในครอบครัวหรือเปล่า หรือรักษาคนที่อยู่ในทะเบียนสมรส หรือมีเกณฑ์ของการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความ เอ่อ ให้ระวังนะจ๊ะ เรื่องราวเก่าๆในอดีตอาจจะย้อนคืนกลับมาทำให้คุณต้องเสียใจนะจ๊ะ แต่ก็มีความสุขดีนี่นา ก็มีเสียใจอยู่บ้าง เป็นเรื่องธรรมดา อ่ะ มา ไพ่ใบงานค่ะ ไพ่ใบแรกของการงานก่อนนะ งานที่ผ่านมาทุ่มเท ทุ่มกาย ทุ่มใจ ทุ่มแรง ทุ่มทุกอย่าง ทุ่มสุดตัว แต่ก็ได้รับผลประโยชน์ได้ดี เดือนนี้ไปแทงหวยดูนะ วันนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ดูนะ Ace of Pentacles ได้เงินก้อนโตมาเป็นแสนเลยโบนัสหรือเปล่า เงินจากฟ้า เงินที่มาง่ายๆ เช่นโบนัส การขายบ้าน เงินจากที่ดิน อสังหา เงินเช่าบ้าน ของฝันของฝากจากคนที่รักก็ได้ ก็ได้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ได้ความเป็นธรรมอยู่นะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้ความเป็นธรรมกับอะไร ถ้ามีคดีความ หรือการเซ็นเอกสารสัญญาใดๆ ก็ดูให้ถ้วนถี่ก่อนที่จะเซ็นอะไรลงไปละกัน จะได้ไม่ถูกเขาเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ อืม เรื่องของการงานการลงทุนค่ะ การลงทุนถ้ารอ รอก่อน รอหน่อย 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 รอเงินก้อนโตเดี๋ยว ถ้าอยากลงทุนเงินก้อนโตมาก็ลงทุนได้นะจ๊ะ อยากลงทุนอะไรก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆ ให้ถ่องแท้การลงทุนเอาก้อนใหญ่ๆลงไป แล้วการกลับคืนมามันจะได้ มันจะ ถ้าคุณมีเงินนอนๆน่ะได้ แต่ถ้าคุณแบบว่ารีบว่าลงทุนปั๊บจะกำไรปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย ยากอยู่ ยากอยู่ กะปลูกต้นไม้เนี่ยเขาไม่ได้ปลูกในวันเดียวหรอก เขาปลูกแล้วก็ต้องรดน้ำพรวนดินให้ต้นไม้เจริญงอกงาม เพราะฉะนั้นการลงทุนลงแรงอะไรลงไป งอกเงยงอกงามแน่แต่รอหน่อยรอก่อนโอเคป่ะโอเคไหมจ๊ะ ช่วงนี้มีความรู้สึกว่า อยากจะไปปาร์ตี้ดิ้งแดง hang out เพื่อนเยอะนะคุณอ่ะการไปตามกลุ่มกลุ่มก๊วนอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวรื่นเริงสังสรรค์ช่วงนี้อาจจะช่วงกำลังจะสิ้นปีก็อาจจะมีการเลี้ยงปีใหม่สังสรรค์กันเอออะไรอย่างเงี้ย ระวังตับด้วยระวังตับด้วยนะจ๊ะอืม ปัญหายังมีให้คุณกุ้มและก็แก้ค่ะปัญหาเพื่อมีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กุ้มเพราะฉะนั้นอย่ากัดกุ้มให้แก้ปัญหาและจะผ่านพ้นไปได้คุณยังยืนหนึ่งกับสถานภาพของคุณโสดสวยและรวยมากบางคนเป็นโสดแต่บางคนทำตัวเป็นโสด แล้วก็ยังมีเสน่ห์หรืออะไรนะจ๊ะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะตัดสินใจแต่ไม่แน่ใจลังเลสงสัยเกิดความกังวลใจก็ลองดูดีๆว่าการตัดสินใจนั้นจะนำมาซึ่งอะไรคิดถึงเหตุและผลและความเป็นจริงเป็นหลัก ความรักเหรอจ๊ะความรักความรักสิงจ๋า ความรักมีปัญหามีอุปสรรค มีปัญหามีกำแพงคุณน่ะสร้างกำแพงสูง นะคะช่างเลือกเลือกเยอะระวังนะเลือกมากๆ ความรัก มองไม่เห็นความรักเลยน่ะไปเสียใจอยู่กับอะไร มีมีมีสิ่งที่คุณเสียใจเสียดายอ๋อ เสียดายความรักความรักหนึ่งที่มันพังลงไปแล้วเคยคิดว่ามันจะเป็นความมั่นคงเราจะเราจะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ไปกันระยะยาวๆแต่แล้วมันพังลงไปซะก่อนเพราะตัวคุณเองหรือเพราะตัวเขาก็ไม่รู้หรือว่าเพราะว่าคุณ อาจจะอีโก้แรงๆหรือในความรักความสัมพันธ์นี้ให้ที่ไม่เท่าเทียมให้ที่ไม่เป็นธรรมคุณให้เขาเขาไม่ให้คุณคุณแคร์เขาเขาไม่แคร์คุณเขาแคร์คุณคุณไม่แคร์เขาอารมณ์นี้คุณเลยมีความรู้สึกว่าเซ็งเป็ดนั่งแบบนี้นิ่งๆเซ็งเป็ดแล้วรอคอยรอคอยรักครั้งใหม่เหรอรอคอยการเริ่มต้นใหม่เหรอรอคอยมาอยู่กันใหม่เหรอยอรอคอยอะไรอยู่ ขอดูเจ็ดไม้เท้าของคุณหน่อย King of uh, Knight of Pentacle ว้าวว้าวมีความรักครั้งใหม่เข้ามาหยิบยื่นให้คุณหนึ่งรักครั้งใหม่สองคือรักครั้งเก่าค่ะเป็นรักใหม่ก็ได้รักเก่าก็ได้ in love คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายละมุนดูอบอุ่นดูละมุนดูแบบอยู่ใกล้ชิดแล้วมัน in love อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นคนที่แบบสุภาพอะไรอย่างงี้นะจ๊ะมีคนมาขอโอกาสกับคุณไหมในเรื่องของความรัก อยากได้ความรักดีๆไม่มีขายต้องหาเอาเองค่ะคุณมีใครไปแต่งงานไหมคนที่คุณรักเขาไปแต่งงานกับคนอื่นหรือเปล่าหรือคุณอยากแต่งงานกับเขาคุณอยากเริ่มความสัมพันธ์ที่เป็นความมั่นคงอยากพัฒนาอยากหยิบยื่นโอกาสให้เป็นความมั่นคงในอนาคตอืมอนาคตหรืออนางอก็ไม่รู้นะใครเขามั่นคงกับคุณได้เออต้องดูว่าใครที่จะยอมรับในตัวตนของความเป็นคุณได้ King of Cup King ถือถ้วย King ผู้นิ่งเฉย King ผู้มีบัลลังก์อยู่เป็นที่ของตัวเองเพราะฉะนั้น King คนนี้เขาค่อนข้างจะคุณเองเป็นคนเงียบๆนิ่งๆบางคนเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกเก่งอืมถามว่าอยากความได้ความรักดีๆอ่ะแต่คุณก็นั่งนิ่งๆรักเขาชอบใครก็คงนิ่งอยู่แบบนั้นแหละค่ะนิ่งไปแต่ก็มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นเนืองๆอืมไปส่องใครเขาส่องเสร็จแล้วสงสัยหรืออยากจะตัดใจละจ๊ะขอดูไพ่ก่อนส่องแล้วนิ่งคนที่เบรกไปแล้วคนที่เลิกไปแล้วคนที่ไม่ติดต่อสื่อสารไม่พูดไม่คุยกันแล้วส่องแล้วทำไมส่องแล้วคิดถึงส่องแล้วยังมีใจมีใจแต่ไม่มีไฟก็เปล่าประโยชน์นะจ๊ะมีไฟก็ต้องมีมีใจก็ต้องมีไฟด้วยใช่คุณรอใครบางคนหรือพยายามตัดใจจากใครบางคนคนที่เคยเบรกพักกับคุณไปแล้วเขายังมาเป็นความทุกข์ในใจของคุณรู้สึกถึงความหงุดหงิดนึกถึงเขาเห็นเขาขึ้นมาก็หงุดหงิดทำไมไม่ทักเราทำไมไม่ง้อเราทำไมไม่มาหาเราทำไมไม่ชื่นชมเราทำไมถึงไม่เอาอกเอาใจเราเหมือนที่เคยคุณรู้ว่าเขาต้องการอะไรแต่คุณไม่ให้เขาแต่คุณอยากได้จากเขาอืมอารมณ์เนี้ยจ้ะรอต่อไปนะคะรอต่อไปรอแบบ The Hangman The Empress ถ้าคุณคิดว่าเขาเป็นที่หนึ่งในใจคุณหรือถ้าคุณคิดว่าคุณก็เป็นที่หนึ่งในตองอูเหมือนกันก็ต้องไม่ต้องรอแล้วแต่ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้เป็นที่หมายปะหมายตาหมายปองต้องใจเป็นอะไรที่ดีที่สุดในชีวิตที่คุณเคยมีมาหรือมันอาจจะไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีแต่ดีกว่าคนทุกๆคนที่มีมาก็ทำอะไรสักอย่างฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วในตอนนี้ <laughs> วิ่งตามความรักคุณวิ่งตามเขาหรือเขาวิ่งตามคุณคะสิงห์ไพ่ของสเตรนราศีสิงห์เข้ามาคุณกำลังอยู่ในพื้นที่ควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกแล้วก็พยายามจะไม่ไหวติงกับสิ่งยั่วยุต่างๆคุมตัวเองคุมใจแต่อยากกลับไปหาเขาเหลือเกิน นี่คือพลังงานของคุณสิงห์ในเดือนนี้ ไปกันที่คนที่คุณรัก มีกี่คนก็ไม่รู้ละเอาคนคนเดียวอะสมมติถ้ามีคุณมี number one หนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เอาคนเดียวที่คุณมีใจ เออเอาที่คุณรักอะที่คุณมีใจอะคุณรักเขาเขารักคุณหรือเปล่าไม่รู้ว่าเออเอาแบบนั้นอะถ้ามีหลาย ๆ คนนะคะ คนนี้คือคนที่คุณรัก โอเคไหม ไปดูชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขา เครียดเหมือนกัน นอนไม่หลับจิตตก คนต่างวัยต่างชาติ ต่างระยะทางต่างภาษาต่างศาสนา วัฒนธรรมต่างจิตต่างใจ คนที่คุณเคยแบกพักไปแล้ว เขาอาจจะเป็นนักโหราศาสตร์นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ เป็นคนฉลาด เป็นคนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นคนละมุน อบอุ่นเช่นเดียวกันค่ะ เขาดูแลคนอื่นได้ดี คนคนนี้มีความชาญฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณนะจ๊ะคำพูดจาดูดีดูน่าเชื่อถือนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ King of Cup อ่า Knight of Cup เขาก็ดูเป็นคนดูแลตัวคนอื่นได้ดีนะ เขาเป็นคนดูเข้าใกล้แล้วอบอุ่น มีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้มอ่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณกับเขามีความต่างกันในความดื้อรั้น นี่ไง The Empress ของคุณอะถ้าคุณคิดว่าเขาเป็น The Empress ของคุณก็ตาม เป็นแม่ไม้ก็ได้พ่อไม้ก็ได้ ไม่ไม้ก็ได้ ไม่ก็ได้ เป็นความรักในความลับหรือเปล่า เขาแข็งคุณแข็งค่ะ คนคนนี้มีดีจะอวดไม่ใช่อวดดีค่ะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ใด ๆ ก็ตาม ถ้าคุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว มันคงยังดีไม่มากพอ เพราะถ้ามากพอ เขาคงไม่เดินหนีคุณไปค่ะ เขาเดินจากไปแล้วตั้งนานนะจ๊ะ คนที่เคยเป็นความลับ คนที่มีจิตใจที่กล้าแข็งเสน่ห์แรงไม่เบา คนเก่าเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย คนที่เคยผูกจิตผูกใจ คนที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง อายุต่างกันน่ะ คนนี้แหละ เขาคิดถึงคุณอยู่นะ เขารอจังหวะ รอเวลารอโอกาส รอให้สวรรค์ โชคชะตาพรหมลิขิต ถ้าใช่คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ไม่พยายาม เหมือนกับที่ผ่านมาเขาก็พยายามกับความสัมพันธ์นี้ มันก็ไม่ได้มีความชัดเจนในอะไรเลย ฉะนั้นเขาไม่พยายาม คนคนนี้เป็นคนชอบ มีเรื่องของธรรมะ ชอบไหว้พระสายมูด้วย โอเคไหมอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ สิงห์เขาคนนั้นของคุณคิดยังไงกับคุณคะ The Moon เขาไม่ไว้ใจคุณค่ะ เพราะคุณทำให้เขาเห็นในความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ แต่ความต้องการในการพัฒนาความสัมพันธ์มีไหมมี แต่ว่าเขาไม่เคยเชื่อใจคุณเลย The Lovers เขารักคุณนะ แต่เขาไม่เลือกคุณค่ะ รักแต่ไม่เลือกค่ะ เขาคุณน่ะทำให้เขาเสียใจหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ รอบ เราก็อาจจะเคยมีการเจรจา เคยพูดเคยคุยกันแล้ว แต่คุณก็ยังทำแบบเดิม ๆ ซ้ำๆเดิม ๆทำให้เขาต้องเสียใจ เพราะฉะนั้น The Death จบค่ะ เขาบอกว่าจบเถอะ การที่เราอยู่ด้วยกันนั้น การที่เราสองคนไม่สามารถประคับประคองหรือว่าเป็นเป็นความรักที่เป็นแบบนี้รักที่เขาก็รู้ว่าคุณไม่เลือกเขาหรอก คุณก็รู้ว่าเขาไม่เลือกคุณ คุณก็รู้ คุณเขารู้ว่า คุณรู้ว่าเขาเลือกคุณ แต่คุณเขารู้ว่าคุณไม่เลือกเขา มันมีสามเศร้า สามคน สามความ คุณอยู่ในทะเบียนสมรสหรือเปล่าสิงห์ คุณอาจจะดีลกับตุลค่ะ ตุลพฤศจิกค่ะ เมถุนค่ะ The Lover เมและก็มีนค่ะ อ่ะ เขาจะ take action อะไรไหมคะ The Star คุณอาจจะดีลกับราศีกุมค่ะ The Empress ค่ะ Strength ค่ะ ห้าไม้เท้า แล้วก็ไม่ทำอะไรหรอก เบื่อในการที่เขาจะทำอะไรละ เหมือนเขาก็กลับไปกลับมากลับมากลับไปหลาย ๆ รอบ ถามว่าทำไมเขากลับมากลับไป เพราะว่าเขาเป็นคน sensitive สูงในเรื่องของความรัก เขายังทำใจไม่ได้เกี่ยวกับความรักนี้ ไม่มีคุณเขาก็เจ็บ มีคุณเขาก็เจ็บ เขาแค่กำลังพยายาม มาทักคุณสักทีให้ใจเขาหายเจ็บแล้วเขาก็เดินจากไป พอวันไหนเขาอ่อนแอเขาก็มาทักคุณสักทีอารมณ์ประมาณนั้น คนคนนี้มีความลับเยอะเป็นคนมีเสน่ห์แรง เป็นคนเก่ง เป็นคนอดทนมีชื่อเสียงหน้าตาดีนะจ๊ะอ่ะขอดูคนรักเก่า ถ้าเป็นกรณีของคนรักเก่ามีโอกาสไหมคนรักเก่าจะกลับคืนมาคะเก้าถ้วยค่ะ ไม่กลับหรอกค่ะ ไม่กลับค่ะ ไม่กลับค่ะ เพราะความรักนี้ไม่ใช่มีแค่สองสามสี่มันมีสามสี่ห้าไม่กลับ เพราะว่าอีโก้สูง เพราะว่าต่างคนต่างไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน และต่างคนต่างอาจจะมองว่า คุณมองแบบนั้นเขาก็มองอย่างอย่างที่บอกแต่ไม่อธิบาย ยากต่อการกลับมาค่ะ ความในใจของเขาที่เขาอยากบอกคุณค่ะสิงห์ความในใจที่เขาอยากบอก ความในใจ The Devil โอเค ความในใจของเขาเหรอ เขารอ เขารอจริง ๆ นะ เขารอให้โชคชะตานำคุณกลับมา หรือรอตัดอกตัดใจ คือเขาไม่เคยลืมคุณได้สักขณะจิต ยังฝันเห็น ยังนึกถึง ยังอะไรอาวรณ์ ยังเป็นความผูกพันที่ร้าวลึก เป็นกรรม เขาบอกว่าคุณกับเขามาเจอกันโดยกรรม เป็นพรหมลิขิต เป็นกรรมลิขิต เป็นเนื้อคู่ แต่เป็นอาจจะเป็นแค่คู่กรรมกันก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาอยากลืม เขาอยากลืมความเจ็บช้ำกับสิ่งที่คุณทำไว้ เขาอยากได้ เขา เขาพยายามสร้างความเข้มแข็งเพื่อเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์นี้ เขาพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะเดินออกให้ได้ แล้วอยู่กับชีวิตเขาให้ได้ เขาค่อนข้างจะเป็นคนเก่ง เป็นคนมีทิฐิเหมือนกัน เป็นคนมีดี เขาไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิต เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาอาจจะไม่เคยเรียนรู้นิสัยตัวตนของคุณ สิ่งที่เขาทำให้เขาต้องเรียนรู้นิสัยใจตัวตนของคุณ คือสิ่งที่คุณกระทำ ไม่ใช่คำพูด เพราะคุณพูดน้อยแต่ทำออกมาค่ะ โหดร้ายมากใจร้ายที่สุดสิงห์ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ คุณอาจจะใช้ความชาญฉลาดคือคุณอาจจะไม่ใช่คนที่ขี้โวยวายหรือฟาดฟันแต่ใช้ความเงียบสงบแต่แค่ความเงียบของคุณก็สามารถทำให้คนรับรู้ได้ว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นั้นๆมันยิ่งกว่าคำพูดที่พูดออกมานักเพราะฉะนั้นคุณร้ายมากสิงห์ <laughs> โอเคไหมอ่ะขอไพ่แนะนำค่ะ ไพ่แนะนำบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็เงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอีกฝ่ายหนึ่งก็อยากทักทายมาอยากรู้อยากรู้อยากดูแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ทำเป็นสนใจต่างคนต่างหันหลังให้แก่กันและรักกันชอบกันยังคิดถึงกันแต่ต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลของตัวเองว่าการกลับมาหรือสถานการณ์ต่างๆต่อให้จะกลับมาต่อให้ทุ่มเทแค่ไหนความสัมพันธ์นี้ไม่ดีหรือคุณต้องการให้เขาทุ่มเทแล้วคุณล่ะทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์นี้แล้วหรือยังถ้ายังก็ลงมือทำซะแต่ถ้าไม่อยากทำก็ up to you เพราะว่าคุณเองตุมีคุณเองเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกในชีวิตและตัวคุณเองได้ผลของการกระทำของคุณใดๆก็ตามจะส่งผลในอนาคตของคุณทุกอย่างนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าอาจารย์ลืมบอกมีปุ่ม Super Thanks อยู่ข้างล่างเป็นรูปหัวใจนะคะถ้าใครอยากสนับสนุนอาจารย์อ่าเขาเรียกว่าให้รางวัลอาจารย์ให้กี่บาทก็ได้ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้การแชร์การคอมเมนต์หรือการที่คุณแชร์ให้อาจารย์คอมเมนต์มาแล้วก็คนเป็น เอฟ ซี อาจารย์ก็ถือว่าพวกคุณสนับสนุนทางอาจารย์อยู่แล้วขอบคุณมากๆสำหรับทุกเม้นท์ทุกแชร์ทุกไลค์ทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ